พี่น้องเอ๋ย อย่าสุไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสุละเผ่าเสื้อไปหลงย่องผู้เปิ้นดี คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มคือพญา อย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกล้า พี่น้องเฮาคนอีสานครับ บ่ถิ่มกันครับ ไปไสกะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นทางขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งควายงามๆนะครับ ทางอำเภอพลพี่น้องเฮา ราคาก็ถือว่าจับต้องได้พี่น้องครับ มาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อชายครับ
นี่พ่อใหญ่
อำเภอพลครับ
ที่อยู่
ที่อยู่อำเภอไอ้หนอง บ้านโคกล่าม
บ้านโคกล่าม
ตำบลหนองแวงโสภะ
ครับ
อำเภอพลครับ ขอนแก่น
บ้านหนองแวงโสภะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นไดพี่น้องเฮานะครับ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นพี่น้องเฮานะครับ บ้านโคกล่ามเนาะ
ครับ
ลืมข้าว บ้านโคกล่ามนะครับ ตำบลนะครับ หนองแวงโสภะนะครับ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทร เบอร์ติดต่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลยพี่น้องเฮา เอา นี่นะครับ เบอร์โทรเพิ่น เอา ลมพัดนะครับ เดี๋ยวผมอ่านดีกว่านะครับ ลมพัด เบอร์โทรพี่น้องเฮา 064 949 9920 เบอร์ใหม่ติใช่
ครับ
064 949 9920 พี่น้องเฮานะครับ เป็นเบอร์โทรพี่น้องเฮา เบอร์ไลน์ก็ 061 087 7658 นะครับ เป็นเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยนะครับ นี่เบอร์โทรพี่น้องเฮานะครับ 064 949 9920 นะครับ เบอร์ไลน์เพิ่นก็ 061 087 7658 เป็นทั้ง อันนี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับ อันแรกเป็นเบอร์โทรพี่น้องเฮานะครับ มา บาดนี้มาเข้าเรื่องควายเฮา รายละเอียดมาเลยครับ
รายละเอียดคือ 152 ครับ บวกลบ
ความสูงเพิ่น 152 บวกลบ เพิ่นเป็นสายใดเนี่ยไทย
ครับ เป็นแม่มาจากอุทัยครับ
แม่เพิ่นนี่คือ ตัวนี้คือมาจากอุทัยเนาะ
ครับ
152
12 บวกลบครับ
บวกลบนะครับ แล้วลูกเพิ่นเนี่ยไทย
ครับ
ลูกเพิ่นได้ครับนี่ ลูกไผนี่
เจ้าสั้นครับ
ลูกสาวเนาะ
ครับ
ลูกสาวเจ้าสั้น อายุ
อายุเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าๆ พี่น้องเฮานะครับ นี่พี่น้องเฮา ตัวนี้ผมเคยถ่ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตั้งแต่เพิ่นท้องอยู่ ตอนนี้คลอดแล้วพี่น้องเฮานะครับ เป็นตัวเมียพี่น้องเฮานะครับ เป็นลูกสาวของเจ้าสั้นนะครับ แข้งขาหลาย ตอนนี้คือ <coughs> ภาพอาจสิบ่สมจริงปานใดพี่น้องเฮา ต้องขอโทษขออภัยไว้นะครับ เพราะว่าผมมาหาลาวค่ำนะครับ ด้วยภารกิจหลายอย่างพี่น้องเฮานะครับ แต่ว่าเน้นให้พี่น้องได้มาเบิ่งตัวจริงพี่น้องเฮานะครับ แม่เป็นสายอุทัย
ครับ
อ่างหนาลึกนะครับ สูง 152 บวกลบนะครับ แล้วก็ลูกตัวเมียนะครับ ย่างนำก้นเป็นลูกสาวของเจ้าสั้น ตัวนี้ครับ เปิดบาทยังไง
เปิดไว้ 250,000 ครับ
250,000 ฮ้องเนาะ
ครับ ต่อรองได้ครับ
250,000 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นราคาเปิดราคาฮ้องพี่น้องเฮาเนี่ย แม่นี่เป็นสัตว์ไปหน่อยยังไงนี่
นะครับ
แม่เพิ่นเป็นสัตว์ไปนี่
แม่มันบ่ทันเป็นครับ
แต่ว่าบ่โดนหรอกเนาะ
ครับ
ว่าผมเบิ่งแล้วมันเป็นตรงๆแหม <laughs> มันเป็นเหลี่ยมๆแหม แต่ว่าลูกนี่พี่น้องเฮานะครับ เพิ่งได้เดือนกว่าๆ พี่น้องครับ แม่นี่อ่างหนาเลิกเป็นสายอุทัยเนาะครับเนาะ
ครับ
250,000
ครับ
ส่งฟรีให้อีสาน
อีสานครับ ต่อรองได้เหมือนเดิมครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีงบมีทุนเท่าใดนะครับ อยากได้ควายใหญ่ไปพัฒนานะครับ อยากได้ควายสูง ควายใหญ่ ควายอ่างนะครับ ไปพัฒนา โทรมาหายายทรายได้นะครับ คือเราแบ่งพี่แบ่งน้องได้คือเก่าพี่น้องเฮานะครับ เนี่ย แม่นะครับ สูง 152 แล้วก็เป็นสายอุทัยนะครับ ลูกนี่เป็นลูกสาวของเจ้าสั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นลูกสาวของเจ้าสั้นพี่น้องเฮา เป็นตัวเมีย ควายเพิ่งได้เดือนกว่าๆ พี่น้องครับ ตอนนี้คือเบิ่งบ่ทันออกดอกพี่น้องเฮานะครับ เพิ่นก็อยากหลบแม่จักหน่อย ยายทราย ไอ้จูงย่างหมุนอ้อมไปทางลูกเพิ่นครับ นี่พี่น้องครับ เนี่ยลูกเพิ่น ขาหลายเนาะยายทรายเนาะ
ครับ
ขาหลายขายาวดีนะครับ ลูกเพิ่นพุ้นน่ะ เนี่ย แล้วก็แม่อ่างดีพี่น้องเฮาพุ้นน่ะ อุ้ย ลูกยาวดีเนาะ โอ้ ได้การอยู่พี่น้องเฮา 250,000
ครับๆ
ฮ้องซื่อ
ฮ้องซื่อๆ ครับ ต่อรองได้เหมือนเดิมครับ
มีงบมีทุนเท่าไหร่โทรหายายทรายเนาะ
โทรหาเลยครับ
โทรหาเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หรือว่าพี่น้อง FC นะครับ ที่อยู่ต่างประเทศพี่น้องเฮา อยากได้ควายใหญ่พัฒนานะครับ แอดไลน์มาหายายทรายได้นะครับ แล้วก็คุยกันทางไลน์ได้ โทรทางไลน์ได้พี่น้องเฮา ขอเบิ่งหน้าตาเพิ่นหน่อยครับ แม่เพิ่น พ่อ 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 ยืน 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 วงเขาอุ้มบาตรใหญ่เนาะยายทรายเนาะ
ครับ
วงเขาอุ้มบาตรใหญ่นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับ กำไลมีหน้าหลังเลยพี่น้องเฮาเนี่ย ตัวนี้ใหญ่นะครับ เอิกใหญ่ไหล่กว้าง อ่างหนาลึก ตัวนี้ แล้วจ่ายลูกตัวเมียพร้อมพี่น้องเฮาเนี่ย โอ้ ได้การ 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 ตำหนิมีในท้ายเนาะ
บ่มีหยังจักอย่างครับ
ส่งให้ฟรีอีสาน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
แต่ว่าส่งให้ได้ทั่วประเทศเนาะ
ครับ
ว่าแต่ได้ราคากันเนาะ
ครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ โอ้ ได้การพี่น้องเฮา หนาลึก เอาพี่น้องครับ บัดนี้เบิ่งใหญ่ๆ แล้ว มาเบิ่งน้อยๆ บัดนี้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ ส่ำยายกับหลานพี่น้องครับ บ่แม่นแม่กับลูกติ พี่น้องเฮา ส่ำยายกับหลานนะครับ รายละเอียดมาเลยยายไทย
ไอ้นี่เป็นควายแคระครับ
ควายแคระ
ครับ
สูง
สูง 117 เซนครับ
ห่วย ขี่ได้ปะยายไทย
ขี่ได้ครับ
117 เซน
ครับ
ขี่ได้พร้อม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือเฮาบ่ขี่เพราะเพิ่นท้องแม่นบ่
ท้องกับข้าวเหนียวครับ
โอ้ จักเดือนแล้วหือ
ท้อง 8 เดือนครับ
8 เดือนกับ ครับ เจ้าข้าวเหนียวพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
นี่เพิ่นเป็นควายแคระเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นได้จักลูกแล้วยายไทยนี่
ได้ครับ ได้ลูกตัวหนึ่งครับ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ตัวสองคาท้องครับ
ตัวสองคาท้องพี่น้องเฮานะครับ อ่างหนาเลิกนะครับตัวนี้ แต่ว่าความสูงมันแค่
117 ครับ
17 เซนพี่น้องเฮานะครับ ท้องกับข้าวเหนียวนะครับ อุ้ย ควายแคระพี่น้องเฮา ขี่ได้เนาะยายไทยเนาะ
ขี่ได้ครับ
เท่าไหร่ราคา
ได้ครับ ราคา 37,000
37,000 ฮ้องซื่อๆ เนาะ
ครับ ต่อรองได้ครับ
จูงอีกหน่อยยายไทย จูงอีกหน่อย เอาขายืนถึงเป็นเพียง พอ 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 นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องเฮา นี่นะครับ เป็นควายแคระนะครับ ท้องกับข้าวเหนียวพี่น้องเฮา นี่นะครับ ข้อมูลมาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลูกสองคาท้องนะยายไทยเนาะ
ครับ
8 เดือนแล้ว
8 เดือนครับ มีใบให้พร้อมครับ
เป็นควายอ่างแล้วก็สวยงามพี่น้องเฮา หน้าเขานี่สวยนะครับ เดี๋ยวให้ผมให้เบิ่งท้ายซะก่อน เบิ่งท้าย เบิ่งแข้ง เบิ่งขา เบิ่งเล็บ ตัวนี้ขาบ่โก่งบ่งอเนาะยายไทยเนาะ
บ่ครับ รับประกันบ่มีตำหนิหยังจักอย่างครับ
โอ้ ได้การเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ สวยนะครับ ยายไทยหมุนหน้ามาเบิ่งครับบัดนี้ เบิ่งท้ายแล้วเบิ่งหน้าจักหน่อยนะครับ ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ตาใหญ่ตาโปดีพี่น้องเฮา ข้านเขา โคนเขาใหญ่นะครับ วงเขาอุ้มบาตรสวยงามพี่น้องเฮานะครับ ปากใหญ่ ปากกับหัวผมว่าทอกัน <laughs> เบิ่งได้เบียง แล้วใส่ถุงเท้าขาวนะครับ กำไลหน้าหลังมีครบเลย ขาบ่โก่งบ่งอนะครับ ถือว่าเป็นควายพัฒนาควายแคระได้นะ จะสมบูรณ์นะยายไทยเนาะ
ครับ
แล้วในท้องเพิ่นเป็นข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวครับ
8 เดือน
มีใบรับประกันให้พร้อมครับ 8 เดือน
8 เดือนพี่น้องเฮานะครับเอกสารใบหลอดครบนะครับ
ครับ
เท่าไหร่ก่อ 30,000 เท่าไหร่ก่อ
37,000 ครับ
37,000 เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮานะครับ พวน ท้ายเทยสมบูรณ์ดีพี่น้องเฮา เต้านมใหญ่สวยนะครับ อ่างเอิงดีพี่น้องครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ พวน บุ้ย เบิ่งแน่พี่น้องเฮา ปานกับไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังก่อ ปานกับยายกับหลานพี่น้องเฮา เบิ่งแน่ ผมว่ามันสูงทอ สูงสูสีกันครับตัวน้อยที่มึงเด้อ โอ้ ปะโท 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 พี่น้องเฮา เบิ่งแน่ กับแม่ 153 พี่น้องเฮา เบิ่งแน่ เปรียบเทียบใส่กันนะครับ พวนน่ะ เบิ่งแน่เปียง เบิ่งแน่ บ่เพียงสวงพี่น้องเฮานะครับ บ่เพียงสวงซ้ำ อู้ย เบิ่งแน่
ผู้ใดอยากได้ควายแคระพ่อไส้จัดของขวัญปีใหม่ให้ควายแคระ
จูงมาหากันมื้อน่ะ ควายแคระนี่คือเอาให้เป็นสำหรับ
ของขวัญปีใหม่ครับ
ของขวัญปีใหม่สำหรับพี่น้องเอฟซีเนาะเฮียไส้เนาะ
ครับ
พี่น้องเฮานะครับ มันสิย่านตัวแม่ใหญ่ติเนาะ
ครับ มันย่านครับ
มันย่านตัวแม่ใหญ่พี่น้องเฮานะครับ 30,000 เท่าไหร่ก่อนเฮียไส้
37,000 ครับ
37,000 ราคา
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ตลอดเนาะ
ครับ
นะครับ โทรมาคุยกับเฮียไส้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ส่งฟรีได้ครับ ทั่วอีสาน
ควายแคระนะครับ ร้านกาฟงกาแฟนะครับ รีสอร์ท หรือว่าสถานที่ที่ให้พี่น้องเฮาได้ไปเที่ยวไปชมนะครับ เอาควายไปกินหญ้านะครับ พอให้ลูกให้หลานเพิ่นได้ถ่ายรูป เชื่องดีเนาะเฮียไส้เนาะ
ครับ เชื่องดี จับได้ครับ เด็กน้อยก็บายได้ครับ
จับได้ ขี่ได้
ขี่ได้ครับ
นี่พี่น้องเฮา แต่ว่าตอนนี้คือบ่ขี่พี่น้องเฮา เพราะว่าเพิ่นนั่นท้องแก่ใกล้คลอดแล้วพี่น้องเฮานะครับ บ่ขี่พี่น้องเฮา นี่ได้การอยู่ นี่ ส่งฟรีอีสานเนาะ
ครับ
แต่ว่าส่งได้ทั่วประเทศเนาะ
ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศ ราคายังคุยกันเนาะ
ครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับ บัดนี้เบิ่งรายการที่ 3 พี่น้องเฮา ผู้ใดหาควายอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหนึ่งกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ สองลำตัวยาวพี่น้องเฮานะครับ สามข้อยกข้อกายดีนะครับ เป็นควายที่เป็นตาเลี้ยงง่ายพี่น้องเฮา ตัวนี้บ่ธรรมดาเลยนะครับ รายละเอียดมาเลยครับเฮียไส้ เป็นลูกไผนี่
ลูกช้างอุดรครับ
ลูกชายเนาะ
ครับ
ลูกชายช้างอุดรอายุ
ครับ 18 เดือนครับ
18 เดือนนะครับ เบิ่งเลยพี่น้องเฮานะครับ ความสูง
ความสูง 140
ความสูง
บวกลบ
140 พี่น้องครับ บู๊ย ลำต้นลำตัวยาว แข้งขาใหญ่นะครับ เบิ่งเอาเลยพุ่นน่ะ โทษ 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 จักบาทเฮียไส้ตรงสิ
นี่ครับ 35,000 ครับ
ฮะ
35,000
อ๋อ เป็นลักมาติ
เพราะว่าซื้อยกคอกมาครับ แม่นกว่าจะได้ราคานี้ครับ
ป๊าด 140 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ย แล้วเป็นควายที่เขาเนี่ยบ่ทันบัก บ่ทันเรียบเลยเนี่ย
บ่หยังครับ
เขากลมๆนะครับ เบิ่งเลยพี่น้องเฮาเนี่ย เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย
ไปซื้อยกคอกมาค่อยได้ราคานี้ครับ
พี่น้องเฮาบ่ต้องคิดมากนะครับ เบิ่งหมากหวินกับฮู้จักพี่น้องเฮาเนี่ย
ครับ
ถ้าหมากหวินกระดูกนี่ถือว่าออกจากค่ายใหญ่แท้แน่นอน แต่ว่านี่คือ
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งนะครับ ครับ ลูกทุ่งเลยนะครับ หมากหวินนี่ท่อ PVC พี่น้องเฮา ท่อน้ำไทยนะครับ
ครับ
แน่นอนบ่ แต่ว่าเล็บแข้งเล็บขาเพิ่นนี่ที่พี่น้องครับ ป๊าด ตัวขาแหม
ต่อรองได้คือเก่าครับ ส่งฟรีภาคอีสานครับ
35,000 ติ
ครับ
เออ ความสูงมาดีเนาะ
ครับ
ความสูงมาดีนะครับ ต้นตัวลำคิงถือว่ามาดี เป็นควายกระดูกกระเดี่ยวนะครับ สายพัฒนา ผู้ใดหาอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ผมว่าซื้อควายใหญ่ก็บ่แล้วคือซื้อควายน้อยดอก เพราะว่าควายใหญ่เฮาบ่ฮู้จักนิสัยนะครับ อันนี้คือเว้าสองมุมเด้อพี่น้องเด้อ ผมเว้าแนะนำให้พี่น้องสองมุม สองมุม คือซื้อควายใหญ่ไปนี่เฮาบ่ฮู้จักนิสัยเพิ่นนะครับ นะครับ แต่ว่าถ้าซื้อควายน้อยไปเฮาไปปรับปรุงได้เนาะนะครับ ไปปรับปรุงได้นะครับ เฮาฮู้จักนิสัยเพิ่นซื้อแต่น้อยนะครับ ไปเลี้ยงแต่น้อย เนี่ยพี่น้องเฮา ลูกชายช้างอุดร
ครับ
1 ปี 6 เดือน 18 เดือนติ
ครับ
18 เดือน สูง 140 เนาะ
ครับ
สูง 140 พี่น้องเฮา เขา
รับประกัน กลมๆ อยู่เลย บ่มีตำหนิหยังจักอย่างครับ
ตำหนิบ่มี ส่งฟรีอีสาน
ส่งฟรีครับ
35,000 บาท
35,000 บาท
5,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นะครับ ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
เราก็ส่งฟรีให้พร้อม
ครับ
ตำหนิเด้
ตำหนิบ่มีหยังครับ
ไม่มีตำหนิพี่น้องเฮานะครับ คุยได้
มีแต่บักวินเท่านั้นล่ะ งามโพด
บักวินก็บ่แม่นธรรมดาเด้อ ไปซื้อเส้นเบิ่งเปียงนะครับ พ่อน้ำไทยนี่มันสิขายจักบาทขึ้นเบิ่งโลด <laughs> โอ้ย อย่าใส่หมุน หมุนขอเบิ่งไทยนะครับ หมุนดูหน่อย หมุนดูหน่อย โอ้ ไทย โอ้ โอ้ เจ๋งตัวนี้ไหม
เพราะว่าไปซื้อยกคอกเพิ่นมาเป็นจังซี่ล่ะบักวิน
โอ้ย ครับ อันนี้คือควายไทบ้านเฮาอีหลีเนาะ
ครับ
ว้าตัว โอ้ โถ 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 ควายตัวนี้แข้งขาดี ขาหลายนะครับ ตัวนี้ ผู้ใดหาควายสูง อนาคตควายสูงต้องตัวนี้เลยพี่น้องเฮานี่ ผมว่าได้การอยู่นะครับ 35,000 เท่านั้นเนาะ ยายซ่าเนาะ
ครับ
ฮ้องก็ซื้อเนาะ
ครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ ต่อเอาพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ ขาใหญ่แข้งใหญ่ได้การ ลำต้นลำตัวลำชิงยาวนะครับ ข่าวดี ตัวนี้บ่ธรรมดาเลย ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
เบิด
เอาพี่น้องครับ บาดนี้มาเบิ่งโคมแม่ลูกโคมทองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่ธรรมดาเลย เป็นแม่บ่สูงมากนะครับ แต่ว่าจ่ายลูกนี่โธ่ บ่ธรรมดาเลยนะครับ เอารายละเอียดมาเลยครับ ยายไส้ เอาราคาก่อน
ราคา 42,000
40,000 กับ 2,000 นะครับ ครับ ราคา ป๊าด ส่ำขอได้พี่น้องเฮานะครับ แล้วบัดนี้แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
สูง 136 ครับ
136 นะครับ บวกลบพี่น้องเฮา แล้ว ครับ ลูกตัวเมียเนาะ
ครับ
ลูกผู้ใดครับนี่ ลูกตัวเมียนี่ ลูกผู้ใดครับตัวเมียนี่
หลานเบิ่มพันล้านครับ
อ๋อ พ่อเพิ่นเป็นลูกชายของเบิ่มพันล้านเนาะ ครับ เป็นหลานเบิ่มพันล้านนะครับ แล้วแม่เพิ่นท้องไปครับนี่
ในท้องก็ทับ 1 เดือนก็เป็นหลานเบิ่มพันล้านทับครับ
อ๋อ
พ่อบ้านครับ
ก็คือว่าในท้องนี่ทับมาแล้ว 1 เดือน
ครับ
แต่ว่าทับโคมโตเนาะ
โคมโตครับ
โคมโตพี่น้องเฮา แต่ก็คือว่าเป็นพ่อเดียวกันกับตัวนี้เนาะ
ครับ
นะครับ เพิ่นทับมาไว้แล้วเดือนหนึ่งพี่น้องเฮานี่เบิ่งเอานี่นะครับ ตัวนี้เป็นหลานเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แข้งขาใหญ่ดีพี่น้องเฮา เล็บนี่ผมว่ามันทอแม่พี่น้องครับ หัวโหนกนูนดีพี่น้องเฮา แม่สูงแค่ 136 เด้อพี่น้องเด้อ บวกลบ นะครับ เนี่ยเพิ่นเปิดไว้ 40,000 กับ 2,000 บาท ซื้อสองเอาไปรุ่นสาม
ครับ ต่อรองได้ครับ
แม่กับแม่ลูกกับแม่
ครับ
ต่อรองได้ ส่งฟรีให้อีสาน
ครับ
อู้ แต่ว่าส่งได้
มีบ่มีคุยกันได้ครับเงิน
เบิ่งแน่ เรื่องเงินเราว่าคุยกันได้นะครับ เงินบ่ยากเราว่า
บ่ยากครับ
ขอแต่ว่ามักซะก่อนเนาะยายซ่าเนาะ
ครับ
เงินบ่ยากเด้อพี่น้องเด้อ ขอแต่ว่ามักซะก่อน เดี๋ยวผมย่างให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะพี่น้องเฮา เนี่ย โอ้ หน้าตาดี ลูกแรกนี่ยายซ่าเนาะ
ลูกแรกครับ
โอ้ ลูกแรก
ที่สองคาท้องครับ
แล้วลูกสองคาท้องพี่น้องเฮาเนี่ย
ครับ
แข้งขาใหญ่ดีนะครับ จ่ายลูกบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเฮาเนี่ย ลูกจักเดือนก่อนยายซ่านี่
นะครับ
ลูกจักเดือนก่อน
ลูก ได้ 4 เดือนครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าเป็นพ่อรับจ้างเนาะ
ครับ ครับ
เป็นพ่อรับจ้างลูกชายของเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ
แล้วก็ในท้องเพิ่นก็เป็นพ่อเดียวกันเนาะ
พ่อเดียวกันครับ
พ่อเดียวกันโค้มตัวมาพี่น้องเฮานะครับ บ่ธรรมดาเลย 42,000 บาท
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีอีสาน
ครับ
ส่งได้ทั่วไทย จังคุยกันราคานั่นเนาะ
ครับ เป็นของขวัญปีใหม่เลย พ่อสายจัดให้ครับ
นะครับ เบิ่งดู แม่ 30,000 นะครับ ลูก 10,000 พี่น้องเฮา เป็นไดแน่นอนบ่ ไปเบิ่งตัวต่อไปนะไส้ เอาพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งโคมสุดท้ายของรายการพี่น้องเฮานะครับ สวยมากเลยพี่น้องเฮา เป็นแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกบ่ธรรมดาเลยนะครับ แม่บ่สูงมากนะครับ เอารายละเอียดมาไส้ แม่สูงเท่าไหร่
แม่สูง 140 ครับ
140 บวกลบ
ครับ
เนาะ ลูกเพิ่นเด้สูงเท่าไหร่นี่ 130 ไป
132
บวกลบเนาะ
ครับ
บ่ขาดเนาะ 130 เนาะ
บ่ขาดครับ
จักเดือนเนี่ยไส้
เป็นลูกปังครับ
จักเดือนครับ
ลูกมัน 8 เดือนครับ
ลูกสาวเนาะ
ครับ
พี่น้องเฮานะครับ เบิ่งแม่ซะก่อน เดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยวผมสิว่าเองพี่น้องเฮานะครับ นี่เป็นได แม่เพิ่นนะครับ สูง 140 บวกลบนะครับ ยาวดี ต้นตัวลำชิงดี หน้าตาสวย แล้วก็จ่ายลูกตัวเมียพี่น้องเฮา ลูกตัวเมียเพิ่นนี่เป็นลูกของป๋าปังแปดริ้วนะครับ
แปดริ้ว
8 เดือนนี่เนาะ
8 เดือนครับ
8 เดือนพี่น้องเฮานะครับ ยังบ่ทันสนเข้านะครับ ยังบ่ทันสนสะพาย แต่ว่าขาเพิ่นนี่ที่พี่น้องเฮานะครับ ถ้าผมบ่เห็นกินนม ผมบอกเลยว่าผมบ่เชื่อว่าเป็นแม่ลูกพี่น้องเฮา ป๊าดโธ่ ลูกแหม ขาแหม โอ้ นี่เพิ่นจะเอิ้นแม่พันธุ์ส่งลูกพี่น้องเฮา 8 เดือนสูง 130 แล้วพี่น้องครับ เอาเบิ่งเอาเลยนะครับ แข้งขาใหญ่ยาวดีสูงนะครับ ตัวนี้บ่ธรรมดาเลย เบิ่งในเปียงสีดอกเหล้านะครับ สวยมากๆ เลยพู้นน่ะ บู๊ย เบิ่งเนี่ย พู้นน่ะ อ่องคงอ่องคอชัดนะครับ อัตลักษณ์ชัดพี่น้องเฮา เบิ่งเนี่ย บ่อนสนเข้าเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ โอ้ เรียบเรียบ ลูกสาวป๋าปังแปดริ้ว
ครับ
แม่มันสูงเท่าไหร่ก่อนเนี่ยไส้
140 ครับ บวกลบ
140 บวกลบ
ครับ
คมนี่เขาเปิดจักบาทครับเนี่ย
62,000 ครับ
เท่าไหร่เกาะ
62,000
ห่วย
แม่ลูก
เป็นลักมาที่คุ้ยนะ
ครับ
ครับ เพราะว่า
ถ้าบ่ยกคอกมาบ่ได้ครับ
เด้
เนี่ย
ป้าดตัวแม่สูง 140 บวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
ตอนนี้แม่
มันต้องยกคอกมาครับ ค่อยได้
แม่เฮาผสมไปครับนี่
ได้ครับ
แม่เฮาผสมไป
แม่มันโคมตัวได้ 1 เดือนครับ
โคมตัว
บ่ทันพันครับ
อ๋อ
เพิ่งโคมครับ
พ่อรับจ้างเพิ่นติ
พ่อรับจ้างบ้านครับ
หมายว่าเฮาตรวจบ่ได้เนาะ
ครับ
ตรวจบ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 140 บวกลบพี่น้องเฮานะครับ ถ้าเทื่อเพิ่นอยากได้ คือเอาบ่ต้องว่าเพิ่นดอก ถ้าเทื่อผมอยากได้ลูกมันนี่
ก็แยกให้ได้ครับ
แยกให้ได้
ค่อยคุยกันทีหลังครับ
โอ้
ราคา
มาสนเขาเนาะ
ครับ
แต่ว่าแม่เพิ่นนี่พี่น้องเฮานะครับ โอ้ ทางเขาอัตลักษณ์นะครับ ตาแต้มแก้มมีพี่น้องเฮา พุ้นน่ะ ข้ออ่องถุงน่องขาวครบเบิด เล็บเล็บดีโพดนะครับ สูง 140 บวกลบ
ครับ
จ่ายลูกพี่น้องเฮา ถ้าผมบ่เห็นกินนมนี่ผมบอกเลยนะครับ ว่าผมบ่เชื่อพี่น้องเฮา แต่ว่านี่ผมมานี่ผมเห็นกินนมอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่ธรรมดาเลย แล้วควายน้อยนี่ยังบ่ทันสนเข้าพี่น้องเฮา แต่ว่าคันจังผมอยากได้ลูกมันนี่แยกให้อยู่เนาะ
แยกอยู่ครับ ค่อยคุยกันราคาครับ
ราคายังคุยกันแต่ว่ายกคู่นี่แม่ลูกนี่ 62,000 บาทเนาะ
ครับ 62,000 ครับ ต่อรองได้ครับ
62,000 บาทต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกนะครับ เป็นโคมพิเศษพี่น้องเฮา สิบ่ได้ว่าพิเศษสามหัวใจเด้อพี่น้องเฮานะครับ ก็ไปลุ้นเอาสามหัวใจล่ะ แต่ว่าลูกมันนี่เป็นพิเศษอีหลี เพราะว่าลูกเก่งนะครับ ลูกตัวนี้เก่งอีหลีพี่น้องเฮา บ่แม่นว่าผมเว้าโพดเด้ เบิ่งแน่ เบิ่งพี่น้องเฮานะครับ เบิ่งลูกเพิ่น เอาพี่น้องเฮานะครับ มักตัวใดนะครับ สนจิตสนใจตัวใด ให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามนะครับ พูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ย ตอนนี้เพิ่นติดควายแคระพี่น้องเฮานะครับ เพิ่นบ่อยู่กับแม่พี่น้องเฮา กินนมแล้วเพิ่นย่างไปเล่นกับควายแคระไปซั่น โอ้ แน่นอนขนาดเลย นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอา จังใดยังโทรมาสอบถามนะครับ พูดคุยต่อรองราคาครับเจ้าของไส้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ